สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ วันนี้ลมพัดวิววิวเหมือนกับลมหนาวนี่แหละพี่น้อง หัวเนาะหัวลมหนาวจะมาบอกหรือจังใด ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจช่อง Net ไลฟ์สไตล์มาตลอดเนาะจ๊ะไม่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่ หรือจะเป็น ท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ติดตาม แต่ก็ผ่านเข้ามาชมแป๊บๆประเดี๋ยวประดาวเนาะจ๊ะก็ขอขอบน้ำใจ ขอบพระคุณน้ำใจทุกท่านนะคะ ที่มีความเมตตาความกรุณาความ อะไรอะรักใคร่เอ็นดูเนาะบางทีเน็ตอาจจะเป็นคนที่พูดตรงๆ ผงๆคือ อาจจะ ทำให้หลายท่าน ขัดหูขัดตาบ้างเน็ตก็กราบขออภัยกราบขอโทษตรงนี้เนาะ การทำ YouTube มันก็มีทั้งด้านลบด้านลบ ด้านบวกเนาะจ้ะเน็ตเลยว่า การที่เราจะไปใส่อารมณ์กับ อะไรอะ กับพวก ด้านลบๆน่ะเราเอาเวลามาทำช่องของเราให้ดีขึ้นดีกว่าไหมเราเอาเวลามาปรับเปลี่ยนช่องมาพัฒนาช่องตัวเองดีกว่าไหมเน็ตก็เลยพยายามที่จะมองข้ามเนาะจากคอมเมนต์ที่มาทำให้จิตใจ บั่นทอนเนาะถ้าหากไม่รุนแรงเน็ตก็จะมองข้ามไปแต่ถ้าหาก มันรุนแรงหรือว่ามันลามปามมันล้ำเส้นหรือมันละเมิดสิทธิ์เกินไปเน็ตก็พูดบ้างแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก็บมาพูด ทุกครั้งไปมันไม่ใช่ถ้าอันไหนมันแค่สะกิดสะกิดหรือว่ามันเป็นแค่น้ำย่อยหรือมันเป็นแค่กรดไหลย้อนเราก็มองข้ามซะแต่ถ้าอันไหนที่มันลุกลามบานปลายหรือว่าล่วงล้ำสิทธิส่วนบุคคลของเรามากเกินไปเราก็ออกมาใช้สิทธิปกป้องสิทธิครอบครัวเราแค่นั้นเองแต่ส่วนมาก เน็ตก็จะ ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่เน็ตเลยว่า ฉะนั้นเวลาเราเจออะไรที่มันเป็นสะกิดใจนิดๆเราก็ปล่อยวาง อย่าไปสนใจเอาเวลามาปรับปรุงช่องตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนคอนเทนต์นั่งคิดอะไรที่มีประโยชน์เข้ามาหาตัวเราดีกว่า มันไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นเลยกับการที่ถ้าเราอ่านเจอนิดๆหน่อยๆแล้วเรามาตอบโต้กลับ มันยิ่งทำให้ เราดูแย่ เพราะ FC เขาก็มีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกคือถ้าเราตอบโต้มากเขาก็จะบอกว่าเจ้าของช่องปากร้ายเนาะเจ้าของช่องปากจัดเนาะเจ้าของช่องปากดีเนาะอ่ะก็นั่นอีก และถ้าหากเรา อะไรอะ ไม่ตอบโต้เขาก็บอกว่าดีแล้วแหละน้องเน็ตอย่าไปนู่นไปนี่ เราก็เลยพยายามที่จะ แยกแยะว่า อันไหนมันสมควรที่จะทำก่อนนั่นก็คือเราเอาเวลาตรงนั้นนะมาปรับปรุงช่องเราดีกว่ามาหาคอนเทนต์ใหม่ทำดีกว่าเพราะการที่เรามีคอนเทนต์เข้ามาใหม่ๆมันก็ทำพาให้ช่องของเราไปรอดแต่ถ้าเรามัวแต่หมกมุ่น อ่านเจออะไรสะกิดใจนิดๆหน่อยๆกลับมาตอบโต้อ่านเจอนิดๆหน่อยๆก็กลับมา ใส่ตุ่มๆคนที่เสียเปรียบเน็ตว่าเป็นเจ้าของช่องเด้ เป็นเจ้าของช่อง เพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในสาธารณชนแต่กลุ่มคนที่เข้ามาพวกเนี้ยเขามาแต่รูปโปรไฟล์กลุ่มๆมันไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนไม่รู้ว่าต้นตอมาจากไหนถ้าหากไม่รุนแรงเกินไปเน็ตก็เลยสิไม่ค่อยพูดเนาะเอาเด้อค่ะเดี๋ยวเว้าไปแล้วมันสิบ่ได้เว้าเรื่องนี้ ป้าเขาบอกเน็ตว่าพูดไปเถอะน้องเน็ตถ้าหากใครเขาคิดว่าเป็นสาระเขาก็อาจจะ คิดได้หรือว่าเขาอาจจะเก็บเป็นประสบการณ์แต่ถ้าคนไหนคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกมันคงเป็นไปไม่ได้แน่นอนและมันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉันแน่นอนก็ ปล่อยเขาแต่เน็ตอ่านดูแล้วและเน็ตฟังแล้วมันเป็นอะไรโอ๊ยคันจมูก มีทั้งประโยชน์และก็มีทั้งการ ป้องกันตัวหญิงไทยได้ดี เน็ตก็ไม่อยากให้เกิดกับตัวเน็ตเช่นกันในกรณีที่เป็นแบบนี้เนาะหลานสาวของป้าแกแต่งงานกับผู้ชายชาวเยอรมนีเนาะจ้ะและกฎหมายของประเทศเยอรมนีเน็ตก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนเนาะเพราะแต่ละประเทศกฎหมายมันบ่คือกัน เนาะจ้ะเลยทำให้ ป้าแกส่ง ประสบการณ์ของหลานสาวมาให้เน็ตทำเป็นคลิปออกมาเนาะในกรณีที่ผู้ชายฝรั่งมาซื้อที่อยู่ที่เมืองไทยเนาะจ้ะหลานสาวป้าแกมาซื้อบ้านอยู่เชียงใหม่แล้วก็ซื้อที่นาไว้2แปลงไว้ทำสวนนาผสม ตอนที่เขากับสามีจะย้ายมาเกษียณอายุที่เมืองไทยเนาะจ้ะ หลานสาวของป้าอายุ67 เอ้ย47 ปีเนี่ย67 47 ปีเนาะจ้ะส่วนแฟนเนาะ อายุ 68 ปีเนาะจ้ะมันก็ห่างกันไม่เยอะ อีกปี2ปีเขาก็จะเกษียณอายุแล้ว ทีนี้ระหว่างที่อยู่กันตอนปีแรกๆมันก็ดีอยู่พอเข้าปีที่9เนาะจ้ะปีนี้ปีที่9หลานสาวของป้าแกก็เลยจับได้ว่าผู้ชายเนาะแชทคุยกับหญิงฟิลิปปินส์อีกแล้วด้วยจ้ะ เป็นสาวฟิลิปปินส์มาทำงาน นวด อยู่กับ ร้านที่สามีอยู่ติดกับที่สามีทำงานเป็นช่าง หัวหน้าช่าง รับซ่อม อะไหล่พวก เครื่องยนต์นะพี่น้องเขาเรียกอะไรล่ะนั่นแหละ ก็มี สาวคนเนี้ยเขาไปทำงานอยู่ที่ร้านนวด เป็นร้านกาแฟ มีแผนกขายกาแฟแล้วก็ร้านนวดเนาะจ้ะนวดแผนโบราณนี่แหละติดกันก็จะเป็นล็อกล็อกล็อกแฟนของน้องเขาก็เลยชอบไปดื่มกาแฟติดกับร้านนวดที่สาวฟิลิปปินส์คนนี้มาทำงานอยู่ แต่เขาจะไปคุยหรือเขาจะยังไงอันนี้เราอย่าไปยุ่งเขามาคุยในเรื่องที่ว่าเขามาซื้อบ้านที่ประเทศไทยเนาะสาวไทยหลายๆคนคิดว่า <coughs> สามี ซื้อบ้านให้ที่ประเทศไทยเป็นชื่อของภรรยาถูกต้องตามกฎหมายน้องเขาก็จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายโอ้ยคุณน้าเขาก็ถูกจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย อยู่ที่เยอรมนีเป็นเมีย ตีทะเบียนคักๆเพียงแต่ว่า ไม่ได้ซื้อบ้านอยู่ที่เยอรมัน เนาะไอ้คุณน้าเขาเรียกคุณน้านะจ๊ะเพราะเขา47ปี เขาซื้อ <laughs> อพาร์ตเมนต์อยู่ เขาเลยมาซื้อบ้านอยู่ที่เมืองไทย ทีนี้ พอคุณน้าเขาจับได้ว่าแฟนเริ่มมีการแชทหนักขึ้นคือ เวลาอยู่หน้าทีวี ก็จะให้คุณน้าเข้านอนก่อนตัวเองก็จะอ้างว่านั่งดูทีวีนั่งดูข่าวนั่งดูนั่นนิดนิดหน่อยหน่อยเดี๋ยวฉันจะตามเข้าไป เปิดทีวีทิ้งไว้แต่บ่ได้ดูทีวีไปนั่งแชทคุยกับสาวฟิลิปปินส์ พอหนักๆเข้าคุณน้าเขาก็เลยเริ่มสังเกตเห็นอาการที่สามีออกนอกบ้านบ่อยวันหยุดจะอยู่กับครอบครัวเฉพาะช่วงเช้าช่วงบ่ายจะบอกว่าไปทำงานพิเศษเจ้านายเรียกโน่นนี่นั่น คุณน้าแกก็เลยไม่ว่าอะไรพอหนักๆเข้ามาปีที่9สามีเงินเริ่มหายออกจากบัญชีเพราะว่าเขาได้เปิดบัญชีร่วม บัญชีร่วมมันต้องมี2ชื่อแต่เขาสามารถถอนออกได้ด้วยเพราะเขา เป็นคนหนึ่งที่มีชื่อในบัญชี แต่น้าแกก็มีบัญชีแยกอีกต่างหาก ของน้าอีกบัญชีหนึ่งน้าเขาก็ทำงานเป็นผู้ช่วยดูแลคนชราอยู่ อาสาอยู่ที่สถาปนิกอะไรอ่ะบ้านพักคนชราเนาะ เขาแต่งงานกันมา8 ปีเนาะจากเนี่ยปีที่9นี่แหละที่ได้เลิกลากันหย่ากัน ทีนี้ พอจะมาถึงวันที่แตกหัก ที่ภรรยาเขาจับได้ว่า สามีเขามีกิ๊ก หรือเรียกง่ายๆคือสู้นี่แหละ เพราะว่าแฟนของ เพื่อนนะแกไปเห็นแล้วเขาถ่ายรูปมา ตอนแรกเพื่อนของน้าเขาก็ไม่มั่นใจหรอก จนเขาถ่ายรูปแล้วเอามาให้น้าเขาดูว่าใช่แฟนเธอหรือเปล่าใช่สามีเธอหรือเปล่า พอน้าเขาบอกว่าใช่เป็นการยืนยันว่าใช่แกก็เลยไปดักอยู่ที่ร้านหมอนวดที่สาวศิลปินคนนั้นมาทำงานอยู่ เพราะว่าช่วงเที่ยงสามีจะไม่กลับไปทานข้าวที่บ้าน หลังมานี้ไม่กลับไปกินข้าวที่บ้าน อ้างว่างานเยอะอ้างว่าติดธุระโน่นนี่นั่นต้องไปเจอลูกค้าต้องไปดูนู่น ทำให้ไม่เข้าบ้านตอนเที่ยงนอกจากที่เคยกลับไปทานข้าวเที่ยงบ้านอาทิตย์ละ2 หรือ 3 ครั้งไม่ไปเลย วันหยุดก็อยู่กับเมียน้อยลงน้อยลงจนไม่มีวันหยุดให้ มันก็เลยทำให้คนเป็นภรรยามีเซนส์อยู่แล้ว พอจับได้หลักฐานคามือนอกจากก็คือรูปถ่าย ทำให้ผู้ชายดิ้นไม่หลุด ทีนี้เหตุการณ์ที่มันพลิกผันชีวิตคุณน้าก็คือผู้ชายเรียกร้องสิทธิ์สมรสสมบัติที่ซื้ออยู่ที่เมืองไทย เนี่ย ถึงบอกว่าอย่าคิดว่าฝรั่งมาเกษียณที่เมืองไทยซื้อบ้านซื้อนาซื้อรถซื้ออะไรให้เป็นชื่อเมีย แล้วบางคนบอกว่าจดทะเบียนสมรสอย่าใช้นามสกุลผัว ให้ใช้นามสกุลตัวเอง เพราะว่าเวลาเขาซื้ออะไรให้มันจะได้เป็นชื่อเป็นนามสกุลของเรา บ่มีประโยชน์ด้วยจ้ะ บ่มีประโยชน์ เพราะว่าเงินที่คุณเอาไปซื้อมันมาจากใครถ้าหากฝรั่งเขาสู้คดี แพ่งจ้างทนาย ทนายเขาก็จะรื้อฟื้น ทรัพย์สินว่าทรัพย์สินชิ้นนี้มันมีมาก่อนจะแต่งงานหรือมีมาตอนที่คุณกับเขาอยู่ร่วมกัน และอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ชายเขายืนยันที่จะสู้เอาทรัพย์สินชิ้นนี้คืนครึ่งหนึ่งในฐานะทรัพย์สินสมรส ได้นะคะ เพราะเขามีหลักฐาน สลิปเงิน ว่าเขามี เปอร์เซ็นต์ในการจ่ายบ้านหลังนี้หรือถ้าเขายิ่งซื้อให้เป็นคนผ่อนด้วยนี่เสร็จเลย ถ้าเขาบอกให้คุณขายคุณก็ต้องขาย ถ้าหากคุณไม่ขายเขาทุบคุณก็ไม่มีสิทธิ์ ที่จะไปบอกอย่าทุบบ้านฉันนะอย่าทุบอย่าทำลายของฉันนะฉันแจ้งตำรวจจับ เขาแจ้งทนายสู้คดีคุณก็แพ้ได้เพราะเขามีหลักฐานเขาเก็บ การจ่ายธนาคารเงินบินที่เขาจ่ายแต่ละเดือนแต่ละเดือนเขาจ่ายกี่บาทกี่บาทแล้วเขาซื้ออะไรให้คุณลดเขาซื้อกี่บาทเขาเก็บ เขาเก็บ ถึงตัวจริงจะอยู่กับคุณแต่ก็ก๊อปปี้ไว้ ที่นาเหมือนกัน ก่อนที่เขาจะส่งเงินมาหาคุณคุณรู้ไหมว่าเขาก๊อปไว้หรือเขาจะอาจจะทำวิดีโอไว้ ฝรั่งเขาก็ไม่ได้คิดว่าการที่เขาจะมาอยู่ต่างถิ่นต่างแดนเขาจะปลอดภัย ผู้ชายคนนี้ก็เลย มาเรียกร้องสิทธิ์ในการ ขอแบ่งครึ่งหนึ่ง สมบัติ สมรสนั่นคือบ้าน แต่ที่ดินแกไม่เอา นะคะที่ดินที่ซื้อให้มันเป็นที่ดินยังไม่ได้มีการปลูกสร้างอะไรคือเป็นทุ่งนา แบบยังไม่ได้ถมยังไม่อะไรแต่เขามาเรียกร้องสิทธิ์บ้านที่ซื้อ ที่เมืองไทย ร่วมกันนะราคานะก็ประมาณ เกือบ10 ล้าน เพราะมันผ่อนธนาคารหมดแล้ว เขาสู้แล้วเขาจ้างธนาคารสู้ทางทนายสู้ น้าเขาก็เลยอึ้ง ตอนแรก คุณน้าก็คิดว่ายังไงบ้านคุณน้าก็ต้องได้อยู่แล้วเพราะมันเป็นชื่อของคุณน้านามสกุลก็ของคุณน้าไม่ได้เปลี่ยนนามสกุลใช้กับสามีฝรั่งเขาบอก แค่คุณไม่เปลี่ยนใช้นามสกุลฉัน ก็ไม่สามารถทำให้ฉันหยุดที่จะฟ้องเอาทรัพย์สินสมรสครึ่งหนึ่งของฉันคืนได้ นั่นก็คือเราต้องแบ่งกันเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเกิดขึ้นระหว่างที่ เราจดทะเบียนสมรส ถึงคุณไม่จดทะเบียนสมรสกับฉันฉันก็สามารถสู้ได้เพราะฉันมีหลักฐานการซื้อมันเป็นเงินของฉันที่มาจากฉันไม่ใช่มาจากคุณคนเดียว เน็ตถึงบอกมันมีทนายที่อยู่เมืองไทยคนดังนะเข้ามาช่วย เกี่ยวกับคดีพวกนี้อยู่ชื่อทนายอะไรเน็ตไม่เอ่ยชื่อด้วยจ้ะแต่เป็นคนเก่ง เขาช่วยคดี คลี่คลายระหว่างเนี่ย กรณีแบบนี้มาหลายคดีแล้วและเขาก็ทำให้ คน ที่สู้คดีชนะมาหลายคดีแล้วเหมือนกัน สำหรับกรณีที่ฟ้องร้องเรื่องทรัพย์สินสมรสเนาะจ้ะเขาก็พิจารณาแหละว่าอันไหนถูกอันไหนผิดก่อนที่เขาจะตัดสินคดีเนาะแต่แกก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย สุดท้ายนะแกก็ต้องขายบ้านแบ่งครึ่งหนึ่งให้สามีฝรั่งไปนะเขาก็ได้ไปครึ่งหนึ่ง เพราะอย่างนั้น ฝรั่งเขาจะทุบ บ้าน ทุบบ้าน แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนมาสร้างป้าแกก็เลยตัดสินใจ ขายบ้าน เอาเงินคืนฝรั่งแต่บ้านน้าแกเอา ก็คือยอมจ่ายเงินค่าบ้าน ไปโดยการไปกู้ธนาคารเอาเงิน เปอร์เซ็นต์ที่ฝรั่งสมควรที่จะได้นะให้เขาไปแต่น้าเขาเอาบ้านไว้ น้าเขาก็เป็นการตัดสินใจที่ดียอมเป็นหนี้แต่ไม่ยอมขายบ้านให้กับคนอื่น เพราะว่าแกมีงานทำที่ดีและแกไม่มีลูกมีหลาน แกมีแต่ลูกของ รุ่นพี่รุ่นน้องที่แกอุปถัมภ์เนาะคือเลี้ยงเหมือนลูกนะแต่ไม่ใช่ลูกตัวเองคนหนึ่ง แกก็เลยไม่ได้มีภาระอะไร เน็ตถึงบอกว่าอย่าคิดว่า แต่งงานกับชาวต่างชาติแล้วฝรั่งมาซื้อของให้เป็นชื่อเรา เป็นสิทธิ์ของเราถ้าหากมันเกิดเรื่อง ตาลปัตรเขาไม่สามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้คิดผิดเลยจ้ะ เขาเรียกร้องสิทธิของเขาคืนได้ถ้าหากว่า สมบัติชิ้นนั้นเขามีส่วนร่วมซื้อหรือเขามีส่วนร่วมที่สมควรที่จะได้ แต่บางคนเขาไม่เอาเขาสละอันนั้นมันก็เป็นอีกแบบนึงแต่บางคนถ้าเขาจะเรียกร้องสิทธิ์ของเขาน่ะ เขาทำได้ เขาไม่ได้ทำเพราะว่ามีแต่ปากเปล่าเขามีหลักฐานเขามีทุกอย่างพร้อมที่จะสู้ ไม่ใช่อยู่ๆเขาเดินมาเขาก็จะสู้เราอย่างเดียวไม่ได้หรอก เนี่ยถึงบอกว่าการที่คิดว่าทุกอย่างอยู่เมืองไทยเป็นของเรา มันก็ไม่เสมอไปถ้าหากเจอคนดี เขาไม่อยากเรื่องมาก เขาสละเขาทิ้งเขาไปโดยที่ไม่สนใจโอเคแต่ถ้าเจอคนไหนที่เขายากเขาไม่ยอมเสียเปรียบหรือเขาโกรธแค้นที่เราทำให้เขาเจ็บอกเจ็บใจหรือฝรั่งที่เห็นแก่ตัวเขาผิดแต่เขาก็อยากได้ของเขาคืนเขาก็สู้ สู้ที่นี่หมายถึงเขาก็สู้เท่าที่เขาต้องได้สิทธิ์ของเขาคืนเพราะว่าทรัพย์สินที่มันเกิดขึ้นมันเกิดระหว่างที่ จะแต่งงานไม่แต่งงานก็ตามแต่มันเป็นเงินของเขาเขาก็อยากจะ เรียกร้องสิทธิ์เขาคืนเนาะ จากกี่เปอร์เซ็นต์ที่เขาได้นั้นเขาไม่แคร์เขาก็คงจะคิดแต่ว่า ได้ มากน้อยมันก็ดีกว่าศูนย์เปล่าเหมือนกับคดีที่เพิ่งจะผ่านไปที่สาว ทำงานราชการไปหลอกลวงเงินของ ฝรั่งประเทศอะไรอ่ะจนทนายคนนี้เข้ามาช่วยยื่นมือเข้ามาช่วยสุดท้ายฝรั่งก็ชนะ ผู้หญิงต้องเสียเงินให้ชาวต่างชาติกลับ ประมาณ 5-6 แสนบาท อันนั้นยังไม่ทันแต่งงานนั่นน่ะ เนี่ยถึงบอกมันอยู่ที่ว่าคุณจะเจอคนแบบไหน ล่อลวงเขาถ้าเขาเจ็บปวดถ้าเขาแค้นถ้าเขา อะไรอ่ะสุดที่จะทนเขาก็อยากที่จะทำให้มัน สะสมกับที่เขาสูญเสียเงินเข้าไปเขาก็ กลับมาเอาเงินเขาคืนไอ้นั่นที่เขากลับมาเอาเงินเขาคืนเพราะเขามีหนี้มีสินที่ต้องจ่าย มันก็แล้วแต่ว่า กรณีแต่ละคนจะเหมือนกันไหมแต่ฝรั่งคนนี้ที่เขามาสู้เพราะเขาไม่อยากเสียเปรียบ คุณน้าเขา ไม่เสียเปรียบทำไมที่ว่าไม่เสียเปรียบคือบ้านมันเป็นบ้านที่ ผ่อนจากธนาคารหมดแล้ว ถ้าหาก เขาไม่สู้เขาก็คิดว่าคุณน้าจะได้ทรัพย์สินมากกว่าเขาอันนี้คือผู้ชายเห็นแก่ตัว นะคะแล้วเพราะว่าที่นาของที่นา เขาไม่เอา เขาเลยบอกเขาเสียสละที่นาแต่บ้านเราต้องแบ่งกัน คุณน้าก็เลยไปกู้เงินธนาคารเอาเงินธนาคารมาให้ผู้ชายฝรั่งคนนี้แต่บ้านคุณน้าขอเก็บไว้นะจ๊ะ เนี่ยถึงบอก บางทีการเป็นเมีย ชาวต่างชาติมันก็ ไม่ได้ว่าจะ safe ทุกอย่างนะ บางคนบอกใบพินัยกรรม มัน safe ใบพินัยกรรมมันก็ไม่ safe เลยค่ะ ใบพินัยกรรมถ้าหากเขาไม่ตายเขาก็เปลี่ยนอยู่นั่นแหละ จาก10ใบเป็น20ใบเป็น30ใบเขาก็เปลี่ยนอยู่นั่นแหละเปลี่ยนจนเขาไม่เปลี่ยนพุ่นละ แล้วทนายเขาก็จะเอาใบสุดท้ายพุ่นละอันใบที่เราถือกัน แบบภาคภูมิใจนะว่าโอ้ยเนี่ยฉันได้เท่านั้นเท่านี้ คุณรู้ไหม เขาไปเปลี่ยนตอนไหนคุณก็ไม่รู้หรอก เขาไม่บอกคุณหรอก บางทีไอ้ใบสุดท้ายนะไม่มีชื่อเราด้วย เราก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า แต่ละครั้งที่เขาเขียนไปในใบพินัยกรรมเขาก็จะบอกเราว่าเขาทำตอนที่เขายังมีสติสัมปชัญญะ 100% เขารู้สึกตัวเขารู้สึก อะไรอะทุกสิ่งทุกอย่าง เราก็ต้อง ยอมรับในการ ปรากฏในใบพินัยกรรมเราจะไปดึงดันนี่ไงเขาทำให้ฉันทำให้ฉันไม่ได้หรอก เนี่ยถึงบอกมันไม่มีอะไร สามารถการันตีหรือว่าทำให้เรา ปลอดภัยได้ 100% นอกจากตัวเราเท่านั้น ที่จะทำให้ตัวเราปลอดภัย 100% เอาตอนเขามีชีวิตเก็บตอนที่เขาให้ save ตัวเองระหว่างที่ยังมีลมหายใจอยู่ อย่าละโลภโมบมากคิดว่าเขาทำใบพินัยกรรมให้ เราเป็นเมียถูกต้องตามกฎหมาย ชื่อของทุกอย่างที่เรามีเป็นชื่อของเรา ถ้าหากดวงกุดขึ้นมาเจอผู้ชายห่วยแตกเห็นแก่ตัวมันฟ้องคืนมันเรียกร้องสิทธิ์มันเอาทนายสู้ แจ้งคดีแพ่ง หรือจะดีอะไรแล้วแต่ เอาหลักฐานมาฟาดหน้าว่าเป็นเงินมาจากของเขาที่เขามาซื้อที่เขามาบำเรอเรา และเขาต้องการที่จะ เรียกร้องสิทธิ สินสมรสคืนบ้างเราก็ต้องก้มหน้าด้วยจ้ะยอมแบ่ง ถ้าไม่แบ่ง เขาก็จะทำลายแล้วเราจะเอาเงินไหนมาตั้งตัวทางที่ดี เซฟตัวเอง อย่าไปละโมบคิด ว่าปลอดภัย ไร้กังวล เนาะ สำหรับ อะไรอะ เคสนี้ถ้าใครคิดว่าโอ๊ยไม่มีทางหรอกพูดลมๆแล้งๆไม่มีทางที่จะเป็นไปได้ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ เน็ตไม่ได้การันตีว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นแต่เน็ตก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวเน็ตเหมือนกัน นะ ไม่อยากให้เกิดขึ้นและไม่อยากให้มีเพราะว่า คนเราน่ะ มันเดินมาไกลถ้ากลับไปเริ่มต้นใหม่หนึ่งนะ มันยากเลยพี่น้อง ทางที่ดี รักกัน ซื่อสัตย์ต่อกันและบางคนว่าแต่ สาวไทยอยู่กับฝรั่งนะ อย่าโลกสวยไม่ได้เกิดขึ้นจากความรักหรอก บางคนเกิดเพราะว่า อยากไปทำงานต่างประเทศ อยากมีเพราะผลประโยชน์เน็ตบอกเลยว่าเน็ตอยู่กับพ่อใหญ่ เกิดขึ้นจากการชอบพอกันก่อน ชอบหมายถึงชอบนะคือชอบคือถูกใจไม่ได้หมายความว่าเรารัก แต่แกน่ะ เกิดจากความรักแกมักแต่เน็ตอะชอบ พอมาอยู่กับแกวันสองวันมันก็เลยเกิดเป็นความรักถ้าหากเน็ตบ่รักใครเน็ตบ่อยู่เนาะ ต่อให้รวยล้นคว้าต่อให้มีอีหยังเน็ตก็บ่อยู่ อยู่เพราะไม่มีความรักเลยนะ อยู่ไม่ได้หรอก แต่บางคนบอกอยู่เพราะความรักเกิดความรักก่อนพออยู่นานๆไปความรักก็หมด ดีกว่าดีแบบนี้ไหม เริ่มต้นไม่มีความรักให้พออยู่กันไปถึงจะมีความรัก มันก็คือเก่านั่นแหละถ้าไม่รู้จักดูแลกันถ้าไม่รู้จักเอาใจใส่กันจะเกิดหลังเกิดก่อนมันก็หมดคือเก่า เนาะแต่สำหรับเน็ตเนี่ยถ้าเริ่มต้นไม่มีความรักให้กันเน็ตบ่อยู่เน็ตบ่เอาเนาะจ้ะแล้วแต่ไม่ได้โลกสวยคือกันเนาะจ้ะพูด ในความเป็นจริง ถ้าหากเน็ตบ่มักไพ่เน็ตถ้าไม่เน็ตไม่มักบ่มักบ่รัก เน็ตบ่เอา ต่อให้ เขาดูดีรวยขี่รถเบนซ์ ขี่ BMW ขี่รถอะไรนะ sport car อะไรก็แล้วแต่ถ้าเน็ตบ่ฮักบ่เอาเด้อจ้ะ เน็ตบอกแกเลยว่าเน็ตบ่เอาแต่ถ้าคนไหนเน็ตรักต่อให้เดิน มีแต่อัน อะไรนะสปายเป้ถุงเดียวเน็ตก็เอาเพราะเน็ตต้องการอยู่เพราะความรักไม่ได้ต้องการอยู่เพราะผลประโยชน์เนาะไปแล้วพี่น้อง สิ่งไหนที่มันจะตามมามันตามมาทีหลังถ้าบ่ตามมาสร้างหัวมันอยู่กันไปจังซี่ล่ะขอแค่เขาดูแลไม่ปล่อยให้เราอดตาย ก็พอแล้วมื้อนี้ไปซื้อแซลมอนมาให้2ถุง ที่ตำบักหุ่งอยู่ด้วยพี่น้องเด้อ ท้องปลาแซลมอน ไปแล้วค่ะ